ถามเฉลิมศักดิ์นะครับนัดเอ่อรอบแรกเราชนะรวดแต่ว่าพอเข้ารอบรองเราแพ้ฟิลิปปินส์เลย เป็นการแพ้ครั้งแรกเลยด้วย ถามว่าบรรยากาศในทีมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ แล้วก็มีการพูดคุยเพื่อ ทำให้บรรยากาศดีมันดีขึ้น แล้วก็เพื่อที่จะดึง อ่าศักยภาพของทีมให้มาชนะในนัดนี้ได้ครับ
ครับก็ ผมอยู่ใน moment ที่ อ่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองสองปีที่แล้วผมก็อยู่ใน moment ในรอบรองชนะเลิศที่เราไปแพ้มาเลเซียในบ้านตอนนั้นทีมชาติไทยแพ้แล้วก็โดนใบแดงด้วยครับแล้วก็ ตอนนั้นยังเป็นโค้ชมาโน่แล้วก็มีซุปเปอร์สตาร์อย่างพี่อุ้มพี่มุ้ยพี่ตังอีกมากมายนะครับตอนนั้นเราแพ้กลับมาในห้องแต่งตัว รุ่นรุ่นพี่เขากระตุ้นรุ่นน้องบอกว่าไม่เป็นไรเว้ย เราจะกลับไปชนะในบ้าน แต่ นัดที่เราเจอฟิลิปปินส์เราเราแพ้แต่ไม่มี ไม่มีซุปเปอร์สตาร์อย่างพี่มุ้ยพี่พี่อุ้มหรือแม้กระทั่งพี่ตัง เชื่อไหมครับว่าทุกคนในห้องไม่มีใครที่แบบจะเสียใจหรือว่า จะ down ลงทุกคนมีแต่ ให้กำลังใจแล้วก็จิตใจที่เข้มแข็งและทุกคน ยังบอกเหมือนเมื่อสองปีที่แล้วเลยว่าเราจะกลับมาชนะในบ้านให้ได้แล้วก็จะผ่านไปรอบชิงแล้วเราจะเป็นแชมป์ให้ได้พี่มุ้ยพี่พี่อุ้มหรือแม้กระทั่งพี่ตัง เชื่อไหมครับว่าทุกคนในห้องไม่มีใครที่แบบจะเสียใจหรือว่า จะ down ลงทุกคนมีแต่ ให้กำลังใจแล้วก็จิตใจที่เข้มแข็งและทุกคน ยังบอกเหมือนเมื่อสองปีที่แล้วเลยว่าเราจะกลับมาชนะในบ้านให้ได้แล้วก็จะผ่านไปรอบชิงแล้วเราจะเป็นแชมป์ให้ได้นี่คือคำพูดของนักเตะทุกคนแล้วก็มีพี่นิวพี่โยกพี่เซฟพี่ไอซ์ที่เป็น senior อยู่ตอนนี้เขาก็เหมือนเช็คแมนก็พร้อมที่จะสู้แล้วก็ที่จะชนะแล้วเข้าชิงให้ได้ครับผม
นักกีฬาให้พูดอะไรกับแฟนบอลที่ชมทางบ้านและที่จะมาที่สนามค่ะ
ครับก็ผม รับรู้ได้ว่า เราแพ้ฟิลิปปินส์ทำให้แฟนบอลอาจจะ ไม่ประทับใจหรือว่าอาจจะเสียใจ อยากให้รู้ไว้นะครับว่านักบอลทุกคนก็เสียใจไม่แพ้ พวกพี่ทุกคนเหมือนกันครับแล้วก็ แบบนี้ เราก็พยายามเต็มที่ให้ได้ชัยชนะแล้วก็ผ่านเข้ารอบชิงให้ได้แล้วก็เชิญชวนแฟนบอลนะครับให้เข้ามา สนามมาเชียร์กันเยอะๆผมยังจำได้ว่าแบบที่เราแพ้ เขาดี ฟิลิปปินส์เป็นทีมที่ดีนะครับ แล้วก็เขาแพ้เขาชนะเราในรอบห้าสิบสองปี เขาดีใจจนเขาเขาร้องไห้ แบบนี้เหมือนกันครับเขาจะร้องไห้อีกครั้งเพราะเขาไม่ได้เข้ารอบชิงครับผม